พวกแล้ว ครับ
เรียน
วันนี้เราจะมาสร้างเมืองของตัวเอง
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงร้องไห้
ไม่อยากรู้เลย
ไม่
ไม่ได้ถามนายเว้ยเอเลี่ยนนายจะตอบทำไมเนี่ย
อ้าว
ที่พวกเราร้องไห้กันนั่นก็เพราะว่าคลิปที่แล้วของพวกเรายอดวิวน้อยมากเลย
ไม่นะยอดวิวเราน้อยลงมากเยอะเลยอ่ะพวกเรากำลังจะตกอับกินมาม่าแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไป คนหน้าตาดีอย่างพวกเราเนี่ยนะจะตกอาบ
เ
ทุกคนช่วยหน่อยนะช่วยทำให้ยอดวิวกลับมาดีเหมือนเดิมที กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เยอะๆด้วยแล้วก็กด report
ไม่
ไป
report ไม่ต้องกด เอาล่ะทุกคนครับก็ map นี้จะเป็น map ที่จะให้เราสร้างเมืองเป็นของตัวเองนะเว้ยพวกนาย
โอ้โห
โอ้โห
มาดูกันสิว่าเมืองของเรานั้นจะเป็นยังไงนะทุกคนครับมาดูกันเลยอันนี้คือเป็นกฎเก็บเงินใช่ไหมโอเคครับมันก็จะเป็นเกมแนว tycoon นะเกมเดินเดินเดินแล้วก็เดินเว้ย
สบายจริงเลยพวกเรากับเอเลี่ยนเนี่ย
พวกเรากับเอเลี่ยนคืออะไรวะ
และนี่นะทุกคนครับสิ่งที่เราสร้างอันแรกก็คือจะเป็นถนนนะโอเคซื้อเลยนี่ถนนเส้นแรกของเรา
โอ้ กว้างขวาง
ก็จะมาซื้อตรงนี้175ทุกคนเราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะว่าจะสร้างอะไรตรงนี้
ฉันว่าฉันอยากได้ปั๊มน้ำมันนะจ๊ะเกิบ
โอเค อ่ะนี่เลยปั๊มน้ำมันนะก็จะเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนจะเจอนะครับพอเข้ามาในเมืองนี้โอเคแล้วก็สร้างเลย
อะไรเนี่ยนี่มันป้อมยามชัดๆเลย
เล็กนิดเดียว
ใจเย็นมันยังสร้างไม่เสร็จรอแป๊บนึงเก็บเงินก่อนและการเก็บเงินมันก็สามารถเก็บได้โดยการที่เราจะรอก็ได้หรือว่าเราจะคลิกก็ได้นะแบบนี้เนี่ยพอคลิกนี้ก็ได้เงินด้วยทำให้เร็วขึ้น
ที่สำคัญเหมือนจะมี auto click ด้วยนะเนี่ย
เอ้ยมาไหนดูดิต้องเติมในราคา399นะหรือว่า400โลสบาทโอเคเติมเลยขี้เกียจกดเองนะครับทุกคนครับนี่เป็นไงรวยไหมล่ะ
ก็ยังไว
โอ้โห
ต้องรีบใช้เงินนะเดี๋ยวตกอับไม่มีเงินใช้เนี่ยพวกนายดูดีเว้ยพอเมืองเราเริ่มสร้างใช่ไหมก็จะเริ่มมีคนมาพวกนายเห็นคนไหม
ไม่เห็นใครเลย
ไม่เห็นเลยนะ
โอ้น่าเสียดายพวกนายไม่เห็นโอเคงั้นเดี๋ยวมาสร้างดีกว่าตรงนี้มีเงินแล้วปึ๊บ
เดี๋ยวก่อนนะนายเห็นคนอยู่คนเดียวนี่นายเห็นผีหรือเปล่าเนี่ยเจ้ากบ
เฮ้ยว่ะผีป่ะวะ
ผีในเมืองหรือเปล่า
โอเค
ไม่อยู่แล้วเมืองนี้เมืองผี
ไปด้วย
ไอ้ใจเย็น
ไม่อยู่แล้ว
โหจะไปไหนกันนะมานี่
กลัวผี
หน้าอย่างไรนี่กลัวผีไปหน่อยละเอเลี่ยน
เฮ้ย
นี่เห็นไหมเนี่ยตอนนี้ปั๊มน้ำมันเราเริ่มดูดีแล้วเห็นไหมไม่เป็นป้อมยามแบบก่อนหน้านี้แล้ว
เฮ้ยเออว่า
โอ้โห
และเกมนี้ก็ใจดีนะครับผมมีโค้ดให้เราด้วยเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะนี่อันแรกคือเป็นโค้ดนี่ทุกคนครับโอเคใส่มาเลยเรียบร้อยจะได้เป็นเงินคูณ2 3 นาทีนะ
โอ้โห
3 นาทีเลยอ่ะ
โอ้เสียงเอเลี่ยนด้วย
<laughs>
กินน้ำหน่อยไหมโอเคแล้วกันนี้โค้ดที่2ทุกคนครับเป็นเงินคูณ2 3 นาทีรวมกันเป็น6 นาทีนะ
อันต่อไปนี่คูณ3เหมือนเดิมปะเนี่ย
โอเคแล้วอันที่3ก็เป็นคูณ2เหมือนเดิมเติบอันนี้แล้วก็ซื้อตรงนี้โอ้ในร้านนี่คือแคบมาก
อันนี้
โอเคทุกคนครับเก็บนี่เก็บนี่เรียบร้อยซื้อหมดแล้วนะประมาณนี้แล้วก็ซื้อตรงนี้ โอเคถังขยะเว้ยเอเลี่ยนเข้าไปอยู่ในนี้ไหม
วาย อยู่ก็ได้
โอเคซื้อไฟด้วยตรงนี้ทุกคนเรียบร้อยปั๊มนี่เสร็จแล้วนะ
เย้
โอ้ดูดีใช้ได้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เมืองนายกว้างขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เนี่ยซื้อหมอดูดิโคตรกว้างเลยนะเอาจริง
โคตรกว้างเลยสร้างบ้านส่วนตัวให้ฉันทีเจ้ากบ
อยากได้บ้านบ้างอ่ะ
นี่เอเลี่ยนบ้านนายอันนี้ต่างหากลืมแล้วเหรอ
เนี่ยอยู่นี่ก็ได้เอเลี่ยน
วาย
<laughs> เปิดไม่ให้อะ
เฮ้ยมันอยู่ไม่ได้
เอาล่ะแล้วก็มาตกแต่งนะตรงถนนทุกคนครับก็จะแบบว่าสร้างพวกไฟจราจรพวกป้ายนู่นป้ายนี่ก็จะมีแค่นี้แหละนะเอ้ยเดี๋ยวพวกนายนี่ไม่ช่วยฉันเลยเหรอเนี่ยมานั่งพักสบายใจตรงนี้
จะเหนื่อยแล้วว่ะทำไงได้
เหนื่อยนะเว้ยเดินตามนายนะเจ้ากบดูเจ้ากบสิเอเลี่ยนไม่เห็นใจพวกเราเลยเนาะ
ดูดิลงรถก็ไม่มีให้พวกเราเดินตามเนี่ยโอ้ลำบากจริง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอเลี่ยนบอกไม่มีรถใช่ไหมถนนจะสร้างไม่เสร็จแล้วรถมาขับกันอะไร นะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันกดตรงนี้ได้ไหม
spray water
เฮ้ย
โอ้
ไอ้
ย
ทำน้ำแตกเลย เฮ้ยน้ำโอ้โหน้ำพุ่ง
โอ้ยเปียกเปียกเอ้ย
โอ้โหไปฉลามกลัวเปียกทำไม
นี่มันน้ำประปาไม่ใช่น้ำทะเลเว้ย
อ๋อ ลืมขอโทษทีเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสร้างสิ่งต่อไปเลยนะพวกนายช่วยเลือกทีเว้ย
ฉันอยากได้ปั๊มน้ำมันเพิ่มอีกสักอันนะจะก่อเป็นหมู่บ้านปั๊มน้ำมันไง
วาย
โอ้โหเจ้าอะไรเยอะแยะเอ้ยแต่ว่ามันมีบอกอยู่นะว่านี่เขาอยากได้เป็น
เอ้ย
housing หรือ appearance อ๋องั้นเราเลือก appearance นะเขาละกันก็จะมีเป็นโลคลิปกับเป็นร้านขายเพชรร้านขายเพชรละกันนะ
ร้านขายเพชรดีกว่า
โอเค
เอาเลย
เพราะ
โอ้
เหนื่อยร้านขายเพชรนี่น่าปล้นจริงๆเลยนะเนี่ย
เอาได้เลยเมืองนี้เป็นของฉันเว้ยเอาได้ฟรี
เอ
เฮ้ยโอ้โหแจกจ่ายฟรี
้ ย
เอาเพชรไปได้เลยเอาไปเท่าไหร่ก็ได้
เพชรปลอมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
<laughs>
นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วค่อยมาดูทีเดียวละกันทุกคนครับ นี่โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วร้านเพชรนี่เอ้ยสามารถซื้อได้
เฮ้ยดูดิ
อ๋อกดซื้อแล้วมีเพชรโอ้นี่ไงเราใส่เพชร
โอ้ที่คอ
เอ้ยโอ้ยพวกนายใส่อย่างกระปอกคอเลย
มันปอกคอหมา
วาย
แต่ดูของฉันสิอยู่ในชุดสลาม
โอ้โหโดฉลามนี่คือมองแทบไม่เห็นทุกคน
นี่มันคือห้องแปลงร่างของซูเปอร์แมนนี่นาเฮ้ยอย่า เฮ้ยแปลงร่างจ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 งนี่ฉันคือฉลามคนใหม่
โอ้โหอ้วนเหมือนเดิม
อ้วนเหมือนเดิมเลยเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง
เย้
แล้วก็เดี๋ยวมาสร้างตรงนี้นะอีกอันหนึ่งทุกคนครับเขาต้องการเป็นเกี่ยวกับ food หรือว่าจะเป็น housing ก็ได้งั้นสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วกันนะไม่ถามพวกนายแล้วขี้เกียจถาม
อ้าว
อ้าว
โอเคสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ให้คนมาอยู่ได้นะทุกคนครับนี่สร้างเลยพวกนายเข้ามาดูได้
ขอดูหน่อยดี built-in เป็นยังไง
เพื่อเอเลี่ยนอยากจะมาอยู่ไง
เฮ้ยเปิดกบเลี่ยนหลามดูสนุกจังเลย
เฮ้
อ๋อย
เฮ้ยทำไมเอเลี่ยนหน้าตาขี้เหร่จังเลยเนี่ย
ฉลามตัวอ้วนจริงๆเลยดูดิ
อ๋อย
โอ้ยจะกบถูกรถเหยียบ
แม่แต่เลยดูดิ
ไส้ทะลักเลยจะกบดูดิ
ว้ายตอนนี้คืออพาร์ตเมนต์เรามี2ชั้นนะคะผมโอ้โหสุดหล่อที่ตรงนี้เขาต้องการเป็น food หรือว่า business นะเอาเป็น food ละกันร้านอาหารมีไหมนี่เอาไม่มีว่ะต้องกด refresh หนึ่งครั้งเดียวโอเคมี food แล้วเราควรที่จะมีร้านอาหารหน้านี่นะหน้าอพาร์ตเมนต์เอาเป็นร้านเบอร์เกอร์ละกัน
เป็นตัวเลือกที่ดีมากจะกบ
เมืองฉันต้องการนายกนะใครจะเป็นนายกฮะเอเลี่ยนกับฉลามนี่
ฉันให้ฉลามด้วยฉลามอ้วน
และเกี่ยวอะไรเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับอ้วนไหม
ดูอุดมสมบูรณ์ไงน่าจะเป็นผู้นำได้ดีนะ
อ๋อสามารถกดซื้อแฮมเบอร์เกอร์ได้ อ๋อนี่ไงแฮมเบอร์เกอร์โอเคโหน่ากินมากๆคุณมีแฮมเบอร์เกอร์ไส้อะไรบ้างครับคุณเอเลี่ยน
ก็มีไส้กบไส้ฉลามอ่ะ
อ๋อย
โอ้โห
มาเก็บเงินตรงนี้โหมี 90,000 เลยโคตรเยอะเลยเดี๋ยวตรงนี้นะขอมารับรางวัลประจำวันก่อนทุกคนโอเคเรียบร้อยรับแล้วเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อสามารถซื้อตรงนี้ได้เหรอ
เฮ้ยมันต่อไปนู่นเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวทำไมทะลุอ่ะเอาล่ะและเหมือนว่าเขาจะให้เรามาตรงนี้นะเป็นโซนตรงกลาง map เลยนะทุกคนดูดิมาดูซิว่ามันคืออะไร
เฮ้ย obby ว่ะ
อ๋อนี่ไงเหมือนถ้าเราผ่านเราจะได้รางวัลนะนี่ตามนี้เลยคูณ2
เฮ้ย
cash 2นาทีแล้วพวกนี้ตามระดับนะคือเล่นระดับยากก็จะได้แบบของที่มันดีหน่อย4นาทีประมาณนี้
เออเรามาคุยกับคน quest สิจ๊ะกบ
เหมือนจะรับได้ทีละ quest นะ ขอไม่รับแล้วกันขี้เกียจรับว่ะเดี๋ยวมาเล่น obby ดีกว่าระดับไหนดีอันนี้คือ hard นะจะได้เป็นคูณ2เงิน6นาทีเลยเว้ยอันเนี้ย ดูนี่มันจะ hard แค่ไหนอ่ะจะเซียน obby ไปที่ไหนก็เก่งไง
กบเลี่ยนหลาม number one
นี่ฉันว่ายน้ำไปง่ายกว่านะ
มาถึงตรงนี้แล้วไปไหนต่อโอเค finish ตรงนี้อ๋อไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
ไปถึงแล้วอ่ะ เฮ้ยง่ายๆ
ง่ายมากอ๋อแล้วเราก็สามารถเล่นได้ทุกอันเลยเว้ยแต่ว่าจะเล่นซ้ำต้องรอเวลานะนี่โอเคเดินไปเลยทุกคนครับเดี๋ยวขอเวลาเก็บตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปสร้างเมืองกันใหม่อันนี้ต้องไปไหนด้านล่างโอเคเจ็บอ้าวเป๊บเมื่อกี้ฉันลงไปแล้วมันไม่ได้ทางนี้เปล่าโอเคเหยียบดินตรงนี้อ๋อ
เฮ้ย
ต้องเหยียบดิน
โอ้โหลึกลับซับซ้อน
ใช่แล้วก็ทางนี้ปึ๊บแล้วก็ปีนขึ้นโอ้ยโอ้ไม่โดนแล้วไปสร้างเมืองไอ้ที่ดินตรงนี้นะเราต้องซื้อไว้ทุกคนซึ่งใช้เงิน 15,000 ในการซื้อนะโหจิ๊บจิ๊บตอนนี้มี 170,000 โอเคซื้อเลย
ซื้อเล
อ้าว
ซื้อเลย
ย
เขาบอกว่าเราต้องเคลียร์อันเก่าก่อนเนาะแบบว่าสร้างเก่าให้เสร็จอ๋อนี่ไงมันยังเหลือที่สร้างอยู่เลย
ทำไมต้องมีอะไรมาขัดขวางคนรวยด้วยเนี่ย
ดี
อ๋อนี่ไงเรียบร้อยเราสร้างเสร็จหมดแล้วนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ทุกคนครับช่องแรกมีทั้งหมด9ช่องโอ้ my god
โอ
เออ้ สร้างเมืองยาวไปเลยสินะเนี่ย
คลิปนี้ก็จะพยายามสร้างให้ได้เยอะที่สุดละกันทุกคนครับ อะไรอ่ะเขาให้เรามารีมูฟตรงนี้ออกเว้ยเอาหินเอาหญ้าอะไรออก
อ๋อ
ช่วยกันได้ไหมนี่
จะมาช่วยไม่ได้นะเนี่ย
เอเลี่ยนนายลองมายืนตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้โอ้โหเหมือนฝาแฝดนายเลยหินเนี่ย
วาย
เอาล่ะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะเราจะมาทำการนี่เลยซื้ออะไรทุกคนครับ
เอ้ย
เรียบร้อย แจ๋วแหววแล้วก็สร้างตรงนี้ได้เลยนะมาสร้างอะไรดีเกี่ยวกับเป็นความสนุกละกันก็คือเป็นผับเว้ย
มีผับด้วย
เออ
เอาไว้ให้เอเลี่ยนกับฉลามเต้นด้านในนี้
บรรยากาศดีมากเลยอยู่ข้างปั๊มน้ำมัน
ได้กลิ่นน้ำมันนะ
เติมน้ำมันเสร็จก็แวะเข้าผับเลยอะไรประมาณนี้
รู้สึกว่าเป็นดีเจเลยนะเนี่ย
โอ้ยอย่างนายเจดีก็พอละโอ้ยโอ้โหเอาไป
เจ๊ เจ๊
โอ้ย
เจ๊
โอ้ยฉลามเต้นนี่อย่าน้อยหน้าฉลามเต้นเลยอย่าน้อยหน้า
เจ๊ เจ๊ เจ๊
พยา เย่
เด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 
เหมือนคนบ้าเต้นอยู่สองคน
เอ๊ะ
เจ๊
เอาล่ะเตรียมตัวนะซื้อนี่เอ้ยเราสามารถซื้อสิ่งที่มันใหญ่ได้เหรอตรงเนี้ย
เฮ้ย
โอ้
มีให้เลือกระหว่างเป็น business นะเกี่ยวกับธุรกิจใช่ไหมแล้วก็เป็นสวนสาธารณะเว้ยแต่คนหน้าเหลืองคนนี้เขาต้องการเป็น business นะอ่ะงั้นเอา business ก่อนโอเค
ดูบริษัทนี้สิโคตรดีเลยเลิกงานปุ๊บเข้าผับต่อ โอ้ย
เป๊บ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 
สวัสดีครับต้องการอะไรครับ
ต้องการให้คุณออกจากที่นี่
ฉันคือประธานบริษัทติ่งตีดีดีดี
อ๋อนี่ตรงนี้ด้วยโอเคเป๊บ เรียบร้อยตรงนี้เสร็จแล้ว
โอ
ดู
้
โอ้ยตึกสูงมากอ่ะดูดิ
โอ้โห
มีกี่ชั้นนี่
ผมต้องมานั่งนับเลย
ลองนับดูดี ไม่ต้องนับแล้วขี้เกียจนับ
แล้วก็มาสร้างอันนี้ทุกคนเขาต้องการเป็นอะไรก็ได้ว่ะเอาไปเลยดีอ่ะมีจิมมีร้านกาแฟ
ร้านกาแฟส
คิดเหมือนฉันจะไม่ฉลาม
ิ
สร้างร้านกาแฟกันเลยดีกว่า
จิบกาแฟระหว่างทำงานแค่คิดก็หล่อเท่แล้วเนี่ย
เออ
เอาคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่กาแฟดำชาเขียวแก้วหนึ่ง
โอ้
โอ้ย
ยคอเลสเตอรอลสูง
เดี๋ยวเราไปซื้อนี่ไม่ได้ โอเคเสร็จแล้วมันบั๊กนิดนึงทุกคนครับนี่ร้านกาแฟนะดูซิว่าเราสามารถซื้อได้ไหมมาดูซิเฮ้ยซื้อได้ว่ะนี่ไงกาแฟโหจิบกาแฟได้แล้วก็สามารถนั่งคุยกับสาวได้ทุกคนประมาณนี้
สวัสดีครับคุณเกิบ
โอ้ยสาวแบบนี้ลูกหนีทันทีแล้วก็มีซื้อตรงนี้นะเดี๋ยวสร้างเป็นบ้านอยู่แล้วกันตรงนี้เป็นบ้านข้างร้านกาแฟสร้างไปครบนะทุกคนครับปึ๊บ
โอ้ย
นี่โซฟาพวกนายเอามาดูบ้านนี้ดิบ้านนี้โคตรใหญ่แล้วก็ดูดีใครจะเอาบ้านนี้เอาไปเลยนะให้
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ยนี่เหลือที่บ้านตรงนี้ให้เราสร้างโอเคมาสร้างตรงนี้ได้เลยนะ
มีอะไรมั่ง
เอาเป็นธนาคารไหมนี่อยู่ข้างผับจะได้แบบพอไม่มีเงินก็มากดเงินตรงนี้เลย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะนี่บริษัทอยู่ตรงนี้นี่
แป๊บนึงธนาคารต้องเติมนี่หว่าลืมดู
อ้าว
งั้นเอาเป็นอีเกียแล้วกันซื้อของแวะผับเสร็จก็มาซื้อของไปตกแต่งบ้าน
ตกแต่งทั้งที่เมาน่ะนั่นน่ะ เขาบอกว่าก่อนซื้อต้องทดลองใช้จริงจะขอนอนสักหนึ่งวันนะเจ้ากบ
โอ้ย
ไว้
โอเค นี่เรียบร้อยนี่เอเลี่ยนนายมาส่องกระจกดูหน้านายดีว่าหล่อไหม
โอ้โหคุณมัวมองไม่เห็นเลยดูดี
เอาล่ะแล้วเดี๋ยวมาซื้อตรงนี้ทุกคนครับตกแต่งข้างร้านนะนี่ไงเรียบร้อยช่อง2แล้วเสร็จแล้วเว้ยมาซื้อช่องต่อไปได้แต่ว่าต้องเก็บของพวกนี้โอ้ my god
พยายามเข้านะเว้ยไปจิบกาแฟรอแป๊บหนึ่ง
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยพวกนายพอดีว่าฉันเติม auto click มาเว้ยแต่ฉันไม่ได้เปิดตั้งแต่ตอนเติมเลยว่ะ
อ้าว
อ้าว
เนี่ยมันต้องกดเปิดมันจะขึ้นมาแบบนี้โหอะไรวะ
อะไรของนายนี่
ซื้อมาแล้วไม่ยอมเปิด
แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่นายหาเงินได้เยอะโดยไม่ต้องเปิด auto click เลยงั้นเหรอเนี่ย
เออใช่สรุปต้องเติมดีไหมวะนี่
<laughs>
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวมาซื้อที่นี้แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างสัก 2-3 อย่างแล้วเดี๋ยวเราจะ speedrun เลยไหมเราจะสร้างมาทีเดียวแล้วให้ทุกคนดูทีเดียวเลย
ได้เลย
ไปดูกันเลย
เป็นสถานที่ใหญ่ทุกคนครับเป็น service เอ้ยสร้างโรงเรียนได้ไว้ตรงเนี้ย
โอ
เออ้ เอาเลยเอาเล
เอาเลยเอาเลย
ย
นี่โรงเรียนนะทุกคนครับโอเคมาสร้างเลย
ผมอยากเป็นอาจารย์ที่นี่ครับช่วยรับผมเข้าที
คุณอยากจะสอนวิชาอะไรครับคุณฉลาม
ผมอยากสอนวิชาว่ายน้ำครับคุณครูกบ
ว่ายไปว่ายมาจะไปกินนักเรียนไหมเนี่ย
เฮ้ยก็ถ้าได้กินอาหารเที่ยงก็ไม่มีปัญหาครับ
เอาล่ะทุกคนแล้วนี่ก็จะน่าจะเป็นส่วนกินข้าวหรือเปล่านี่โอ้เหมือนจะใช่นะส่วนกินข้าวของนักเรียน อันนี้แล้วก็ซื้อนี่นี่น่าจะเป็นอะไรห้องเรียนนะทุกคนครับ ซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆตรงนี้ อ้าวนักเรียนมาเรียนคนเดียวเหรอครับนี่วันนี้
ใช่ครับคุณครูผมเหงามากเลยเพื่อนไม่มาเพื่อนฝากลาเปิดเทอมวันแรก <laughs>
อ้าว แล้วเพื่อนสนิทเอเลี่ยนเป็นอะไร
เอเลี่ยนไปศัลยกรรมครับพอดีรับไม่ได้กับหน้าตาตัวเอง
ว้ามาซื้อไฟตรงนี้โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะครับผมโรงเรียนนะว้าวโคตรใหญ่เลย
โอ้ดูดีมาก
นี่พวกนายดูสร้างยิมหน้าโรงเรียนด้วยนะนี่โอ้โหดูยกดัมเบลอ่ะเจ็บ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 ยกแบบนิ่งๆยกในใจ นี่
<laughs>
นี่นี่นี่เอาทุบหัวเอเลี่ยนดีกว่าไหม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
และนี่ก็เป็นร้านแบบว่าตู้เกม arcade นะเว้ยฉลามช่วยดูด้วยนะว่ามีนักเรียนแอบมาเล่นเกมหรือเปล่า
ได้เลยถ้านักเรียนมาเล่นเกมนะฉันจะซ้อมนักเรียนเลย
โอ้ย
โอ้ย
นี่ดูฉลามดูเราจ้างรปภมาไว้ด้วยนะไว้จับนักเรียนที่แบบแอบมาเล่นเกมอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห
ยินดีรับใช้ครับยินดีรับใช้
เฮ้ยนายเลือกได้ถูกคนมากเจ้ากบหน้าตาโคตรโหดเลย
ไม่มีใครผ่านประตูนี้ไปได้หรอกครับผมบอกเลย
โอ้ยเพราะอะไรเพราะคุณล็อกประตูอ่ะ
แล้วผมจะเล่นอะไรอ่ะ
เนี่ยในร้านก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนครับเป็นตู้เกมให้ได้เล่นนะโอเคประมาณนี้ นี่ฉลามนายโดซีนี่ก็เป็นสถานีตำรวจนะซึ่งจะทำให้นักเรียนปลอดภัยไว้ดูดีนี
เอ่อยอดเยี่ยมไปเลยถ้าเด็กทะเลาะกันนี่ก็จับใส่ตารางได้เลยสินะเนี่ย
แถมตอนนี้เราก็มีนักโทษคนหนึ่งด้วยนะที่ไปป่วนนักเรียนไปจีบนักเรียนในโรงเรียนก็เลยจับมาดูดิ
เฮ้ยจริงแล้วเนี่ย
แบบจะพาผู้เยาว์อ่ะมาดูนี่หน้าตานี่เลย
โอ้โห เฮ้ยเจ้าชั่วนะมันอ้าว
ว้า ย เฮ้ย
เอเลี่ยนนายคือคนชั่วกันเหรอเนี่ย
เออฉันเปล่า
หลักฐานคาตารางอย่างนี้ยังจะแก้ตัวอีกเหรอ
เออฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำอ่ะ
ใช่ ไปจีบสาวในโรงเรียนนะไม่ได้นะ
คุณตำรวจฝากประหารเอเลี่ยนด้วยนะครับผมทนดูไม่ได้ผมไม่อยากให้เอเลี่ยนเจ็บปวด
โอ้ยประหารเลยแหละ
เออฉันแค่พาผู้เยาว์เอง
และนี่ก็เป็นร้านรองเท้ามาดูซิว่ามีรองเท้าให้เราใส่ไหมเท่ๆสวยๆ
อ๋อดู
โอ้ยโอ้ย
น้ำหนักเยอะเหรอจะกบรองเท้าทะลุเลย
เฮ้ย <laughs>
เล่นดูของฉลามโอ้โหของเอเลี่ยนโอ้โหไซส์ใหญ่ไปปะเนี่ยของพวกนายนี่
ไซส์เนี่ยแหละพอดีแล้วเว้ย
ใช่
ของฉันนี่น่าจะไม่พอดีนะเอาล่ะตรงนี้สร้างเสร็จหรือยังนี่ดูซิโอ้ยสร้างเสร็จแล้วว่าต่อไปสร้างช่องต่อไปได้เลยทุกคนก็ประมาณนี้นะสร้างมาถึงตรงนี้แล้วเอาเป็นว่าทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างช่องนี้เป็นช่องสุดท้ายใน part นี้กันแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นยาวแล้วทุกคนครับจะแบบชั่วโมงนึงแล้วไงมันนานเกินไป โอเคแล้วนี่คือ Pet Market เอเลี่ยนนายอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อให้
ว้าย
นี่ไงซื้อมาแล้วนี่เอาไหมเอเลี่ยนนี่ดูตานี่บ้านไหนเขากินอาหารนี่กันหรือเปล่า
โอ้ย หิวเลยเฮ้ยหิวเลยเฮ้ยขอฉันที
นี่ นี่ฉันให้
อ๋อฉลามนี่ซื้ออย่างนี้ให้เอเลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้ต้องซื้อจานให้เอเลี่ยนด้วย
อ๋อ
เฮ้ยซื้อเลยซื้อเลย
นี่
เฮ้ย
เอเลี่ยนจะได้มีจานใส่ข้าวกิน
หมดแล้วความเป็นเอเลี่ยนของฉันนี่
อ๋อหรืออยากกินในบ้านเดี๋ยวซื้อบ้านให้ด้วยนี่
เฮ้ยมันมุดได้ที่ไหนเราดูเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยหัวน่าจะเข้าไม่ได้ และนี่ก็เป็นเหมือนแมนชั่นนะเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้เลยโอเคเข้ามาดูซิเป็นไงอ๋อก็จะเป็นบ้านนี่เอเลี่ยนกำลังนั่งกินอาหารอยู่ตรงนี้แล้วเข้ามานี่เจอกับฉลามนอนอยู่ มีมุกเล่นไหมกำลังรออยู่เนี่ย กำลังจะเตรียมตัวฮาอยู่
ตื่นแล้วไม่รู้แล้วเพิ่งตื่นไม่มีมุก
ไอ้นี่มันร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่หว่าไหนลองซื้อดิจะได้อะไรมาไหม
เออ
โอ้ ย
นี่มันโทรศัพท์ไอฟอร์สนี่หว่าจะกบ
อ๋อ iPhone 14ไปโชว์สาวเลยเรามี
โอ้
iPhone 14 แล้วว้าว
ไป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 
โอเคแล้วนี่ก็เป็นร้านซักผ้านะทุกคนเสร็จแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยหน้าร้านเกมนะแบบว่าเล่นเกมเสร็จก็มาซักผ้าได้เกี่ยวกันไหมไม่รู้หรอก
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรนี่
เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยเว้ย
เฮ้ย
ต้องมากดที่ซักผ้านะ
โอ้โหยโอ้ยชุดคนหล่อที่ <laughs> เอเลี่ยนจะปวดเลย
โอ้ ย
ไอ้ร้านตัดผมเหรอตรงนี้
เออได้เวลาตัดขนแล้ว
พร้อม
พร้อมเอเลี่ยนสนใจใช้บริการไหม
มีผมไหมนี่ตัดได้อ่ะ
ไอ้ร้านนี้ตัดได้ตัดรูขุมขนเอาล่ะแล้วก็มาซื้อตรงนี้ โอเคเสร็จแล้วร้านนี้สามารถตัดผมได้ไหมอ่ะ
ไม่ตัดได้ด้วยตัดผมหน่อยครับ
ลองดูดิเพิ่มมีทรงผมเท่ๆเอ้ยแล้วดูดิโอ้โคตรสมจริงอะมีคนตัดผมด้วย
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ก็ซิล่าปะเนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขามาขากลับนี่คือเหมือนคนละคนนะทุกคนครับไม่ต้องสงสัย
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
นายเป็นใครเนี่ย
ฉันไม่ใช่นายฉันเป็นนางสาว
โอ้ย เพื่อนฉันเปลี่ยนไป
อาจารย์สลามชุดละ
ว้ายโอ้ย
ว่ายน้ำหนีแล้ว
ลงด้วยอ่ะ